สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่ปลัดพามาชิมแล้วนะครับ ร้านลับชลบุรี ริมเลหมูกระทะทะเลเผานะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากศรีราชานะครับ เป็นร้านหมูกระทะริมทะเล ก็เคยมากันนะครับ ทางขรุขระกันนิดหนึ่ง เริ่มแรกเราก็หาที่จอดรถกันครับ อยู่ไหนเนี่ย เจอแล้วนะครับ คนเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ถึงแล้วครับ โอ้โห ริมทะเลสวยครับ ดูแล้วครับ มีลานจอดรถด้วย สวัสดีครับ ถึงแล้วครับ ผู้ใหญ่ 279 เด็ก 159 นะครับ ครับ นั่งติดริมทะเลนะครับ เตาพร้อมนะครับ อาหารหลากหลายมากมายนะครับ จัดสิครับ หมึกนี้นะครับ ตัวใหญ่ๆ อาหารทะเลเตาปิ้งครับ หอยนางรมสดๆเลยครับ ย่ำเขาให้นะครับ มีครบครับ หมูหมึกกุ้งนะครับ หลากหลายมากมายนะครับ สุดท้ายแล้ว วิวหลักล้านเลยนะครับ แล้วเจอกันครับ